หันไม่ให้นี่เนาะ อ่ะให้น้องนั่งแป๊บนึงให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยัง
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
โอ้โห
ให้เดาวะ
หึ ให้เราบ่
บ่เสือกับกระเป๋า
เอ
บ่เสื้อกับกระเป๋า
อ
มีสองอย่างบ่เสื้อกับกระเป๋า อ่ะ ให้น้องแต๋วก็พอ
จับเบิ่งค่ะ
จับเบิ่งมา
บ่เสือ
เสื้อ
เสือ
โอ้โดยอ่ะเนาะ
แม่น
วันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยมีพี่ใจดีเพิ่น ให้ซื้อเสื้อบ่เตียงมาฝากน้องแต๋วสีขาวเนาะ
แม่น
น้องแต๋วสีขาวให้พี่น้องเอ้ย
ลองเลยวะ
น้องเลย
ลองเลย
เอา น้องสองบ้านใหม่เลยเลยกับพ่อนี่จะเป็นเอล
เออ
สีดำ
เนาะสีดำ
เออ
โดยลองดูพ่อรอสำนักจะใส่ว้า
คักแล้วคักแล้ว
โต
โอ้
บ้านนี่
พอดีเลย
พอดีเลย พอรอแท้บ้านนี่
อย่าบอกนะว่ากลับหลังมาแล้วโอ
อ๋อสีขาวก็งามอีกแบบหนึ่งเลย
้ อยากใหญ่ปะ
ใหญ่
น้องเตียวก็ต้องใส่เอวได้นี่เนาะ
ใส่เอลเนาะ หรือเอามือเปลี่ยนเอาวะ
เมื่อเปลี่ยนเป็น
บัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเนาะโดย กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนสุสุคน กะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ทางพอสร้างเรากินข้าวกินน้ำแล้วเด้อบ่
แล้วแล้ว
อ๋อ อีหยังวะพ่อ
อ๋ออันนี้หันถือว่า ขุดคุ้มเนาะตีแผ่นพังกันเปื้อนไว้เรียบร้อยเลยบัดนี้สิตัดปอกดัดไว้
โอ
ชามมันคำนะดีกว่า
้ คิดว่า10 คูณ 12นะ
บ่แมน
<laughs> โดยสบายดีเด้
ว่าปอกในระยะก็แบบหยะปอกบัดนี้แหละทั้งนี้มันเบิดจากปอกทางนี้เฮายังบ่ทันได้บวกลบคูณหารน่ะมันสิเบิดจักร้อยปอกนะต้องไล่วางมันแบบนั้นเฮ็ดไว้
อเนาะ โดย อืม โอ้
หลังจากเฮาขุดคุ้มเทกันเปื้อนเลยบัดนี้เลยเฮาก็ก่อไว้ผู้ก่อแล้วก็ผู้แทงข้านก็แทงนะ
หมายไว้ โดย
เฮ็ดเป็นแต่ละขั้นตอนมันหลายคน
เทละขั้นตอน
แม่น
คิดว่าจะหมายไว้ยัง10 คูณ 12จะแม่นพอเงินนี่
โอ้นี่หั่น6 เมตรคูณ12
6 คูณ 12
แม่น
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต้น
15ต้น
แม่นแม่นเพื่อน
7ไอ้6 คูณ 12 15ต้นพอดีงามเลยเนาะ ยังเหลือโบราณยังเหลือจะคุ้มนี่
บ่หลายดอกประมาณ4คุ้ม 4-5 คุ้มนี่แหละเพราะว่า
เทคุดคุ้มแล้วก็ก่อยปูนเทกันเจื้อนไว้บ่พอ
กันเปื้อนปลาไว้เลยก็สิได้
โอ้
ดัดปอกมาไว้สงสารมันคำอะนะ
มื้ออื่นก็จังได้เฮ็ดรถเนาะ
ว่ามื้ออื่นน่ะได้ยินแต่ทีมงานเบาไล่พาลุยหันเว้าว่าหยังโจะว่าเป็นมื้อวันพุธ หรือแนวใดหากทีมงาน วันนี้แหละเบิ่งยังสิลมทาง FC ที่ว่าคันมีแว่งให้เฮ็ดแหละสิแบ่งทีมกันแหละ เขาเจ้าอยากมาต่อตัวนี้นำแหละข่อยว่ายังบ่ทันถามที่ว่า ผู้ดมกันก่อนหั้นนะเขาอยากแบ่งทีมว่าพ่อได้ก่อ
แบบได้นี่พ่อคือว่าไอ้วันพุธโจะไว้คือ
บ่แม่นอันนั้นเนาะวันจันทร์มื้ออื่นว่าสิย่อเพิ่นเว้าว่าย่อบ่ได้ว่าถือกับหยัง อาจารย์ ไผเพิ่นเว้าว่าถือกับมือเสาแต้วเกิดและกับที่ว่า เพิ่นเว้าว่ามันบ่ดีบ่เรื่องอะไร
โอ้ได้เลื่อนไปมื้อเป็นวันพุธ
หรือว่าเลื่อนวันพุธแต่ว่าทีมงานเฮาว่ากระเทินน่ะลงมาแหละต่อเลยเป็นหยังและขอเฮ็ดน้ำเพิ่นแต่ว่าเฮายังบ่ทันลมกับเพิ่นเพิ่นอนุมัติเฮาจึงเฮ็ดได้
โดยโอ้ว่าง่ายก็คือตอนนี้หั่นมื้อนี่สิย่อนี่ว่ามันตรงมื้อวันน้องแต๋วเกิด
แม่น
แล้วก็สิตรงมันบ่ดี
เขาว่านะแต่พ่อบ่ทันได้ฮู้หยังแต่เขาว่าปรึกษากันทั้งทีมงาน
โอ้เดี๋ยวเฮาสิเข้าคุยถามทางทีมงานอีกเทื่อนึง
เพราะว่า
เฮาก็บ่ยังบ่ฮู้
แม่นอยากแบ่งเวียกแบ่งงานเพราะว่าเฮาก็ อยากเฮ็ดไปตามขั้นตอนกระเทินหมู่มาเลยเด้
ได้มาแล้วเนาะ
แม่นจังใดก็บ่นี้เฮ็ดตามหน้าเวียกเฮานะ
โดยพุ่นทางมาบุญเฮ็ดแล้ว เราว่าโจะยังได้พุ่นน่ะขุดคุมแล้วน่ะทางนั้นบ่แม่นเด้เนาะ
โอ้ยคิดว่าสิขุดคุ้มแล้วนั่นแหละ
ไปเข้าป่าจักว่านี่ <laughs> โดยอ่ะจังใดก็ได้จังว่ากันเนาะพ่อเนาะ
จ้าจ้า
โดยเฮาก็ยัง เว้าก่อนบ่ได้เฮาก็
แม่น
โดยทางพี่เพิ่นสิจังไดนิ่งบ่นิ่งนิ่งเพียดบ่ทางนี้ โอ้ โอ้เนาะนานบอกนานพักไว้พี่น้องเอ้ย ว่าได้เข้าไปถามอีกเทื่อนึงความรายละเอียดทั้งทพอแล้วว่าเมื่อกี้นี่ว่าครั้งแรกว่าสิยกบ่อื่น แต่เปลี่ยนแผนจังไดพ่อ
แต่ว่าเขาว่าวัดพุทธ
อ๋อ แต่เป็นเดือนเป็นวันพุธบาดนี่
แม่น
แต่มันเป็นตรงแบบวันบุดีบ่หรือว่าจังไดนะ
<coughs> ข่าวว่าวันบ่ดีมันบ่อยากให้ย่อ มือวันอาทิตย์ ย่อมือวันพุธบ่
เบิ่นวันจันทร์เลยเนาะ
วันอาทิตย์บ่
บ่แม่นได้มื้อนี้ได้วันอาทิตย์
แม่นแล้ววันจันทร์มื้ออื่น
มื้ออื่นวันจันทร์
แม่นแล้ว
โดย กะรอท่าเบิ่งเนาะแต่ว่าตามหลักเฮานี่กะ เฮาก็ว่ายังบ่ฮู้ว่าทางทีมงานเพิ่นว่าจังใด เฮา มีส่วนร่วมอยู่แต่ว่าเฮาก็ถามหลายๆคนเบิ่งเนาะ
สองสามมื้อแม่นแล้ว
โดย แต่รอท่าพังเบิ่งอีกเทื่อนึง เป็นจังได อ่ะเนาะ โอ้ เอ้ามาวันนี้มีเวียงพริกแล้วบาดนี่ โอ้โดย โอ้ทางทพอ นิ่งนะมึงจับไว้ก่อน
ฮะ ไปจอยมันก็คง แค่ลองตัดเลยไป
เก็บไว้บ่พอนี่นะ
เก็บเอาไว้เลย
ใบลูกหลานเน่งได้เป็นหยัง
ให้ ฟังชาวกรเน่งไหม
โอ้ ฟังเสาก่อนยังเน่งไหม
ชาวกรเน่งไหม
นี่เก็บไว้ก่อนอย่ามันของเนาะ
ไปดอกไม้ เอาไม้ก่อน
ต้องไงไม่ยาวกว่านี้เด้เนาะ
เฮ็ดลองนี่
ลองเบิ่ง ก่อไว้ใช่ไหมก่อไว้ อ๋อฮะเรื่องรายละเอียดนี่ยังบ่ฮู้ปานใดที่ทางพ่อสร้างเพิ่นเว้าเนาะ ว่าอาจจะเปลี่ยนแผนใหม่ มื้อวันจันทร์อาจจะบ่ได้ย่อเสาบ้านน้องแต๋วขึ้น ค่ะเราถามเบิ่งทางทีมงานอีกเทื่อนึงก่อนให้พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมไปยามทั้ง ที่ก่อนบัดนี่ โอ้ กำลังไง สีม่วนอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปหาทางน้องแต๋วเพิ่น ม่วนใส่ น้ำจับไว้ตอนนี้ ไม่เน้นพอพอนี่คักนี่ม่วนนี่
จะได้แล้วก็ใช้ก็เจ้า ตัดออกไม่สองตนเราไปหมด
ฮะ
ไม่ไปบักลอกหมด
ต้นลูกก็เอาออกบ่
ออกมาแล้ว
โอ้เสียดายเลยเนาะ
แต่ยามัน ตามทางเฮือนเขาเจ็ดชั้นยังยัง กองเขาต้องบางออก บ่บอกได้มันพับประกันตอนหน้า มันแข็งใหญ่เรียบร้อย ก็บักบักกะบัก
บ่มันใหญ่มันลำบากเลยเนาะใช่ไหมเลย
ลำบาก เป็นนี่ไปโทษเขา
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ โอ้
ถามมัน จะไปเดี๋ยวนี้ใครแน่
เดี๋ยวจะหาไหม เดี๋ยวทับลงทับเพื่อนเนี่ยบ่คุ้มค่าเนาะ
ทำไหม บุกพระก็จะโอ้มาอยู่ทับเพื่อนคอย ข้าจะบอกมีเอาใช้เขา มีทับเพื่อนจองมาทับคน
เลย
เขาไม่อยู่เขาได้ตนาก็เสียนี่ก็
ตัวนี้ก็ต้องแนวออกได้ทางพังนักขั้วนี่บ่พอ
เหลือเขาเองก็เลยเฮ็ด
โอ้
ออกไปหมดแล้ว มันต่ำเลยเฮ็ดแล้วแต่เขา
โดย
ตีออกแล้วตอนนี้ เขาทาน ไม่เกิดเป็นแล้วก็
โอ้
ตอนมันไปปัก
อ่ะเนาะ โดยกับตอนนี้เราเก็บบันไดนำมาจับไว้ก่อน เดี๋ยวจังหวะจังไรก็ฟังละโคละขั้วก่อนเราเดี๋ยวตอนนี้มันยังเกะกะเราทางพอเราพอเป็นนำจับของเรา
ลองเราก็ แล้วที่มอแล้ว
ถ้าบริใส่ก็เราอาจจะเอาไป ฝังหัวหน้าเราอะถ้าพอ โอ้
เห็นคิดว่า
<laughs> พอเรื่องน้ำจับนี่ลาบตั้งแต่ถ้าพอเราให้ดึงน้ำจับให้ทั่วน้ำผู้บาดมือจนมุนบด ให้เห็ดบ่ไรเนาะ โดย บาดนี้
อ่า
มวนไว้
ไปตามเรื่องมันนี่แหละนี่เรื่อง
<laughs>
เป็นนี่
เออ โอ้
แข็งก็แข็งทุกคน โอ้
โอ้ สิม่วนไว้แบบนี้ เวลาเฮาใส่เฮาก็มันก็บ่คล้องเนาะ ก็สิบ่ไอ้ตรงๆ ตรงแต่ง เพราะว่าหนังจับนี่ถ้าเฮาบ่เก็บไว้ดีนี่ ของมุนคักคือหยังอยู่เด้
เอาไปได้คือสิแม่ตัวนี้เนาะ
โดย
ไปแบบนี้นั่นเลยนั่น
โอ้ ไปเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาทางสาวแต๋วเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ถามเรื่องวางแผนเปลี่ยนแผนจังใดเนาะ ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะ โอ้ย ตอนนี้ผู้เป็นขุดคุมอีหยัง โอ้ กินข้าวเที่ยงทางนี้เนาะ โอ้ สบายดีเนาะ
โอ้ย สบายดี
เอ๊ะ กินข้าวกับหยังนี่ อ้า โต ลาบซี้น ได้โต๊ะใหม่มาเพิ่มอีกเนาะ ป้า ทางพุ่นก็ผู้ นั่งแบบว่าคืองานนั่นขึ้นบ้านใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ มาบัดนี้ง่วงมาบัดนี้เปลี่ยนเบิดละบัดนี้ คักบ่พ่อโต๊ะ
คักแล้ว
คักแล้ว
โดย
งามเนาะ
งาม
สิเป็นของพ่อเตียงมาเมื่อคืนนี่บ่น้องนี่
โดย
ห่มก็ห่ม
ห่มก็ห่ม โอ้ ได้เนาะ เฮือนอยู่พุ่นเนาะ บ่ได้มาฮอดนี่ มีแต่เป็นห่มตลอดเลยบาดนี่ ไผไปซื้อลาบซี้นน่ะเนาะ
ทางแม่บุญเพิ่น
โอ้ เพิ่นไปซื้อมาสู่สร้างกินในทีมงานได้เนาะ ข้าวเที่ยง จักแบตก็ไอ้ทางพ่อสร้างเราบอกว่า 6 คูณ 12 บ่
โดย ประมาณ
เนาะ กินมึงละ จะได้ใหญ่ไวนะ อ่ะเนาะ เป็นจังไดคือว่าได้ยินทางพ่อสร้างเพิ่นว่าสิเปลี่ยนแผนใหม่ มื้ออื่นสิบ่ได้ยกบ่
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
เออ คือเราว่ามื้อนี้อาจสิเปลี่ยนแผน อาจสิบ่ได้ยกแหละ สิเป็นมื้อวันพุธแล้วอะ ว่าทางอาจารย์เพิ่นทักมาว่ามันตรงวันเกิดเจ้าบ่ มันจะเกิดวันหยัง
วันจันทร์
วันจันทร์ แต่ว่าน้องแต๋วยังบ่ฮู้รายละเอียด ยังบ่ฮู้ว่าที่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแผนนี่
บ่ฮู้
โอ้ น้าเอื้อยก็ยังงงอยู่ ทางพ่อสร้างเพิ่นว่าเมื่อกี้นี้ว่าอาจสิบ่ได้ยกว่ามื้ออื่น ว่าจักเราได้ว่าทางทีมงานคุยกันหรือว่าจังใด เฮาก็ยังบ่ฮู้ ตัวน้องแต๋วยังบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้
พอฮู้อยู่บ่
ยัง
ยังบ่ฮู้ กินนี่ได้ยืนคุยกับเราเมื่อกี้นี่ ทางเฮาก็ยังบ่กล้าเว้าหลายพ่อพี่น้อง มีแต่รอถ่าทางถามเมืองทีมงาน
แต่ว่าอันนี้นะ
ก็สิเป็นจังไดเนาะ โดย โดย
เอาแต่ไปลูก
หลายคนเลยตั้งอีเมลใหม่ๆ
แน่ ขัดแล้วบัดนี้ ขัดใจแล้วบัดนี้ ขัดใจแล้วบัดนี้ ยังเหลือบ่หลายคุ้ม ยังเหลืออีกสี่คุ้ม ต่อ ไป เรื่องรายละเอียดนี่ยังสาวบุญก็ยังงงอยู่ ย่างมาเมื่อกี้นี่ ทั้งแต่พ่อเว้าว่าอาจสิเปลี่ยนแผนใหม่ เรื่องเฮือนน้องแต๋วสิบ่ได้ยกรถ เอ้าวะ เป็นจังได๋วะ เราว่าตรงมื้อวันเกิดน้องแต๋ว ทางอาจารย์เพิ่นทักมาหาทางทีมงานของเฮา เราว่า แต่ว่าทางสาวบุญยังบ่ได้เข้าไปคุยกับทีมงานว่าจังไดเนาะ เลยมาถามทางน้องแต๋ว น้องแต๋วก็ว่าบ่ฮู้ นี่นะเฮ้ย คือบ่มีหยังอะนะ คือร้อนคักแท้
ขั่วไข่หมดแล้ว
โอ้ ขั่วไข่ เจ้าเองบ่ขั่วนะ
โดย
อ๋อ แสดงว่าแซ่บคักอยู่เด้นี่จนเบิด โอ้ เนาะ บาดนี้ มีแต่รอถ้าเบิ่งนำกัน รอลุ้นนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนน้องแต๋วสิเป็นจังใดเนาะ อ่ะ บาดนี้ให้น้องแต๋วกินข้าวกินน้ำแล้ว เก็บเครื่องเก็บของได้ก็จั่งว่ากันเนาะน้องเนาะ โดย ไป เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางเฮาก็ยังงงๆ อยู่ตอนนี้ กินยาดีไข้มาลงจากรถ เปิดคลิปบัดได้ยินพ่อช่างนะเว้าแบบนี้ แบบคือแบบสะลึงสิ่งดิ่ง เห็นว่าจักหยังตอดเอื้อยเมื่อคืนนี่
แตนบ่
จัก เบ่งบ่ข้างนี่
เบ่ง ยันแมงงอด
มาตื่นมาเด้อ มันคันๆ ปวดๆ เลย เอื้อย อันยาหม่องใส่
แมงงอดเนาะ
ยังบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะ อ่ะ ให้น้องแต๋วกินข้าวกินน้ำก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ โดย อ่ะ เนาะ น้องแต๋วเก็บแล้วบาดนี้ โอ้ ทำไมไปเกี่ยวข้าวบ่ เป็นได้แล้ว อันเป็นไข้เซาแล้ว อ๋อ คือบ่เห็นเรา คือบ่เก่งวันนี้ โอ้ย อ่ะ เนาะ กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยไปพี่น้องเอ้ย
อยากนอนบ่
ถึงเวลานอน เจ้ายังไม่นอนบ่ตุ
นอนแล้ว
โอ้ วันนี้มีของมาฝากน้องแต๋วไว้พี่น้องเอ้ย
กับพ่อ
กับพ่อน้องแต๋วเนาะ
กับพ่อน้องแต๋ว
อ่ะเนาะ มื้อนี้ทางสาวบุญกะสิมีของมาให้น้องแต๋วกับพ่อ กับทางพี่เพิ่นเนาะ ให้ โอ้ ยังนี่
โอ้ เพิ่นต่อกันนะ
โอ้ เพิ่นสิดูดก่อนนะแต๋วเอ้ย ซื้อกาแฟมาฝากอีกน้องเอ้ย โดย อ่ะ แต่ว่าแซ่บ แต่ว่าหั่นใหม่ให้นี่เนาะ อ่ะ ให้น้องนั่งแป๊บนึงให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ติดเข่าไว้ก่อน
เอ้า มาวันนี้คือมีนี่เขาก็เริ่มมาสังเกตได้
ฮะ
นี่
โอ้บ่เตียงมาคืนนี่เด้นี่
โอ้
โต๊ะหินโต๊ะยางมีครบเซตเลย
มีคักเลยบาดนี่
แม่นถ้าคนอื่นคนไกลมานี่เขายังสลองขึ้นบ้านใหม่มาได้นี่
แม่น
เนาะโอ้ย
อืม
กินนมแล้วทางนี้ แม่เจ้าก็จีหันโตสิบ่ทันได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
แม่น
ไป ไปทางสบุนสินั่งก่อน โอ้ จ้องลายบ่ได้
แม่น
หยอกก็บ่ได้
อย่าไปหยอก
เนาะ ของอีหยังพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ สิมีอยู่สองคนเนาะ
แม่น
มีพ่อกับน้องแตวได้ โอ้ มาได้ทางนั้นกินน้ำด้วยเว้ย
ยัง
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ยังกินน้ำก่อนใจเย็นๆเนาะ
เดี๋ยวคอแห้งเลย
เจ็ด
ตื่นเต้น
<laughs>
ตื่นเต้นหมดอ่ะ
เออ
คอแห้งกับคอแห้งแล้ว
อืม
นะ ให้แม่กินน้ำเลยแม่อุ้มก็ได้คนอยากไปน้ำแม่คนจะคาดใส่แม่
เอา
บ่าวหัวลายเพิ่น
<laughs>
มากินมานี่นี่ กินมานี่เหรอ
บ่ให้กินเด้อเดี๋ยวเจ็บคอ
มีบ่ขนมในรถเรามีบ่
กินกาแฟ เฮ้อ
เบิดเด้อบ่
เบิดแล้วขนม
เบิดพอดีโอ้
บ่มีขนมเลยมื้อนี้ เดี๋ยวยัง
โมโห
ฮะ
โมโห
บ่ฮู้
ให้ได้ว่า
หึ ให้เราบ่
บ่เสือกับกระเป๋า
เอ
บ่เสื้อกับกระเป๋า
อ
มีสองอย่างบ่เสื้อกับกระเป๋า อ่ะ ให้น้องแตวก็พอ
อย่าเบิ่งมา
จ้าเบิ่งมา
บ่เสือ
เสื้อ
เสือ
โอ้โดยอ่ะเนาะ
แม่น
วันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยมีพี่ใจดีเพิ่น ให้ซื้อเสื้อบ่เตียงมาฝากน้องแตวสีขาวเนาะ
แม่น
ตัวใส่เบอร์หยังก็
เอ็กแอลวะ
เอ๊ะแก้วบ่
ประมาณนั้น
โอ้ตัวแรงนะเด้เบอร์หยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้ใส่เลย นี่เนาะแล้วใส่สีแดงเนาะอยากให้พี่เพิ่นว่าอยากให้เจ้าลองใส่สีขาวเบิ่งเพิ่นนะอ่ะเนาะ
ก็ดีเลย
เด้อ
น้องแตวสีขาวให้พี่น้องเอ้ย
ลองเลยว่ะ
ลองเลย
ลองเลย
เนาะ ลองสองบ้านใหม่เลยเด้กับพ่อนี่สิเป็น
เออ
L เนาะ
สีดำ
เออ
สีดำ โดยลองดูพ่อลองสำนักจะใส่บ่เสื้อบ่เตียง
เอาไป
อ่ะไปเปลี่ยนมาเบิ่งดูค่ะ
เปลี่ยนแปลงร่างกัน
แบ่งร่างก่อน
ไปเปลี่ยนร่างดูหันเนาะ
อืม แม่น
โดยนี่คือทั้งพี่เพิ่นให้ซื้อให้น้องแตวกับพ่อพุละโตเนาะ
แม่น
ก็จำนวนเงินก็500 บาทเลยพี่น้องไอ้สองตัวนี่ตัวละ250เนาะ
แม่น
พี่เพิ่นน่ะ อยากให้น้องแตวใส่อีกสีขาวเบิ่งหันนะ โอ้สีขู่เขียบขู่เขียบเลยทั้งนั้น
<laughs>
โอ้เนาะสิรอทำไรได้รอทำสู่ว่าเตียงอยู่บอกบาทนี่ ถามเด้อเราย่างมานี่มาเทมาแล้วนะคะ
แม่น
ถุงยางนี่ก็จะให้น้องแต๋วเก็บไว้
เลย
ใส่นั่นที่นี่เนาะ
แนมเราอยู่ได้เดี๋ยวนี้ว่าเรายังได้จ้องว่าเราสิออกมาเลย
แม่น
กินข้าวกินน้ำช่วงเที่ยงแล้วเนาะมานี่ต้องสร้างเพิ่นพักก่อนบ่เนาะ
เลย
พักก่อนเดี๋ยวสิมาขุดโตเนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะขุดคุมเพิ่นไว้อยู่
ใกล้สิแล้วยังเหลืออีก 4คุม
สี่คุม
ว้า
คักแล้วคักแล้ว
วโต
โอ้
บาทนี่
พอดีเลย
พอดีเลย มารอแท้บาท
อย่าบอกนะว่ากลับหลังกลับล้าน
ฮะ
กำลังหรือกำลัง
ว่าหยอกเราซื้อกับแม่นั่นแหละ
เห็นบ่ข้างหน้านี่
ทางน้ำเลย
ข้างหน้าทางหน้าถูกแล้วหันน้ำด้วยตุ๊
ทั้งหน้า ว่า หยอกประตูสิดอก หันหลังมามึงด้วย
หมุนตรงด้วยค่ะ โอ้ ถึกแล้วถึกแล้วอ่ะให้น้องแตวลองสีขาวเบิ่งบาทนี่
ฟ้าตึง เอา
เนาะ
เลยเอา
ตอนนี้น้องแตวแปลงร่าง
รอก่อน
ทั้งพ่อเอาลานประดิษฐ์ดาวให้
ขี่รถนั่นได้ละ
ขี่รถไปแล้วบัดนี้
โอ
ไปก่อนเด้อ
้
ด้วยอ่ะก่อนจะไปนาฝากขอบใจทั้งพี่เพิ่นได้พอหน่อยนึงเนาะ
ได้รถซิ่งไปนะ เลย
เอาลานประดิษฐ์ก่อนเราอ่ะ โดยฝาก
ขอบใจเอาลานไปลินก่อน
เลย เลย
โด ย
เอา
ป้ามารอแท้เขาเจ้าสิบ่ทักบ่เตียงสิบ่บาดนี่
เนาะ โอ
คือกับคนเล้ยเนาะ
เข้าเลยเนาะ นี่มาแล้วโอ
สีขาวก็งามอีกแบบหนึ่งเลย
้ อยากใหญ่ปะ
ใหญ่
น้องเตียวก็ต้องใส่เอวด้วยนี่เนาะ
ใส่เอลเนาะ หรือเอามือเปลี่ยนเอาวะ
เมื่อเปลี่ยนเป็นใส่เอวปะ
ใส่เอลก็ได้เปลี่ยนเอาก็ได้อ่ะก่อนสิเปลี่ยนนุ่งก่อนเป็นมือสอง
แม่น
เพราะว่า พอหุ่นน้องแตวนี่ก็ประมาณข่อยแต่เนาะจะได้เอาเอลมา
แม่น
แต่ว่า ทางสบายว่าเอาตัวนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเบิ่งน่ะคือใหญ่อยู่น้องแตวคนนะ
แม่น
เดี๋ยวเอามาเบิ่งก่อน
ก็ยังกล้าว่า XL คนนะ
แม่น เพราะว่าตัวสีแดงน่ะก็ไปถามน้องคนไทยเบอร์ยังเนาะ โดยเสื้อซองโตเขาเนาะทั้งพ่อทั้ง น้องแตว จะเป็นเงินของทางพี่ใจดีเพิ่นอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นบอกประสงค์ออกนามเด้อแตวเด้อเนาะมีแต่ว่าเอื้อยสิมันใหญ่น่ะเมื่อเปลี่ยนให้เจ้าเดี๋ยวเบิ่นจะมาให้ใหม่เนาะ
เลย
โดยมีแต่ว่าให้ทางน้องแตวฝากขอบมุกขอบใจทางพี่ใจดีเพิ่นอยู่ประเทศไทยเนาะ
เลยก็
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยบ่
แม่นเอื้อย
ทั้งเอื้อยเพิ่น ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ
โดยสาธุเนาะ
สา ธุ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่หลายๆเด้อเนาะทั้งพี่เพิ่นว่าให้เงินส่วนที่ว่าเพิ่นฝากมามันเดือซื้อเสือเพิ่นก็ให้ซื้อหยังมาสู่ทีมงานกินก็ได้เดี๋ยวทางศูนย์สิออกไปเบิ่งใหม่ช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเพิ่นกินแล้วไม่แต่ช่วงบ่าย2บ่าย3บ่ได้เพิ่นสิหิวข้าวอีกเทื่อนึง
แม่น
สามรอบละรอบที่สี่บัดนี้ เนาะเตียวเนาะ
เลย
กินมึงดูกาแฟน่ะเฮ้ยแซ่บอยู่บ่ เอาแซ่บเป็นห้านใหม่ตัวนี้เนาะห้านใน
แม่นแม่น
เคยซื้ออยู่พุ่นห้านประจำบ่เตียงได้นี่
แม่นบ่เตียงเคยซื้อกินมื้อน่ะ
มักซื้อกินแต่ละขนาดห้านนี่ กาแฟเย็น กินมานี่ยิ้มเบิดมื้อบาดนี่
<laughs>
ทางสบุนก็กินจ่อของเรากินนี่กินยังเอาอยู่นอนมาทาง
แม่น
แซ่บเข้มข้น
แซ่บ <laughs> เข้มข้น
แซ่บเข้มข้นมันสิเข้มกว่าที่เราซื้อมาห้านมานั่นอีก
เนี่ย
แม่น
ตามหลักนี่จะมากินรสชาติแบบไร
บ่หวานปานใด
บ่หวานปานใด
อืม
แต่ว่าน้องแตว่าบ่ค่อยได้ซื้อกินกาแฟเย็น
ส่วนหลายสิบ่ได้กินกาแฟ
อืมอืม
บัดนี้เดี๋ยวกาแฟเอ็มร้อยห้ามเลย
กินมาเลย
นำหมดเลย
นำหมดเลยตอนนี้
<laughs> นำมาเลย
โดย เนาะมีแต่ว่าเมื่อกี้นี่ข่อยลงมาได้ทั้งซาพอสร้างแล้วบอกว่าทั้งเพื่อนน้องแตวอาจสิเปลี่ยนแผนใหม่อาจสิบ่ได้ย่อมื้ออื่น
หืม เอ้า
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดนี่ข่อยยังบ่ฮู้เราบอกว่าทางทีมงานเจ้าว่า เป็นตรงมื้อวันเกิดของสาวแต๋ว
อ๋อมื้อ
แต่สิเปลี่ยนเป็นวันพุธ
อื่นน่ะบ่
เนาะว่าแต่ว่าเฮานี่รอถ้าถามทางทีมงานก่อนว่าเปลี่ยนแผนจังไดเนาะแต่น้องแตวก็ยังบ่ฮู้ถามน้องแตว
นี่
ตรงกับวันเกิด
ตรงกับวันเกิดน้องแตวแล้วย่อบ่ได้บ่
เดือน เกิดเดือน11วันที่12
เกิดเดือน11วันที่12วันจันทร์
แม่น
ตรงวันจันทร์
วัน
อืม
เดือนนี้มัน11สิฮอดนี่บ่ บื้นนี่บ่วันเกิดเจ้าน่ะ
เดือน
เดือนยังเดือนนี้นะ
กะ กะแม่เดือนนี้เดือน12เดือน 11เออ 11
บ่ถ้าวันน้ำใบอาทิตย์นั่น11
แม่นกะ 11 เดือนนี้แหละนี่
เดือน 11
กับวันที่11 บืนบืนนี้แม่นบ่
เดือน 11วันที่ 12
โอ้มือวันเกิดเจ้า เอ้าสัน
ก็มันก็บ่ตรงแหล้วตรง
ก็เรื่องตรงนี่บ่ตรงตรงแต่วันแต่ว่าบ่ตรงวันเกิด
ตรงแต่วันได้ซื่อ แม่น
แต่วันซื่อ
เออแต่ว่า
เกิดวันที่ 11เดือน
เดือน 11
เอ้ยเดือน 11วันที่ 12
เดือน 11 แม่นน้องวันที่12พู้น
95
95 95อ่ะ
95
แต่ว่ายังข่อยยังบ่ได้ถามทางทีมงานข่อยก็ยังเว้าก่อนบ่ได้มีแต่ทางตะพ่อเว้าเนาะ
เออก็มีต่อรอเพิ่นว่าได้ใดนั่นแหละเนาะ
เลย น้องแต๋วยังบ่ฮู้ ปานใดเนาะ
เลยก็บ่ฮู้
อื
อ่ะรอเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็
ม แม่น
มีแต่รอถ่าติดตามนำกันเนาะ
แม่น
นี่เฮาก็ได้ยินแต่ทางพ่อสร้างเพิ่นเว้า เรื่องรายละเอียดจังใดก็รอถ่าติดตามนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
อืม
ไปสำหรับคลิปนี้สบุญกับน้องแตวก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยรอถ่าติดตามลุ้นๆนำกันเดือนของน้องแตว6คูณ12เนาะบ่แม่น7คูณ12
แม่น
6คูณ12พุ่นน่ะเนาะ โดยกะพุทธชำเพื่อนของน้องเมย์ว่าพัดเนาะเพื่อนน้ำฝน
จำบ่พัด แม่นเฮือนน้ำผล
น้ำฝนนั่นเลยเหมือนน้ำฝนนี่เลย
แม่น
คนอยู่พูดกับน้ำฝนมาพี่กันเนาะ
อันนั้นสาวน้ำผลนั่นน่ะอันนี้น้องน้ำผลนี่
อันนั้นสาวน้ำฝน แม่น โดย จังใดสาวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่ใจดีอยู่ประเทศไทยหลายๆเด้อ ที่ฝากเงินมาให้สาวบุญซื้อเสื้อบ่าวเตียงมาฝากน้องแต๋วกับพ่อเนาะ ก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้สาวบุญกับน้องแต๋วไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี
โดย
โดย